ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ของ WilliamEst นะคะ รายการ Guess Who ที่เขาสองคนไปออกนั่นเองนะคะ คือมันมีหลาย EP ละ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะ react เนี่ย เป็น EP ของ WilliamEst นะคะ EP ที่ 17 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร เพราะว่าค่อนข้างเขาเรียกอะไรพี่ S ก็คือมีคนรู้จักเยอะ คนรู้จักวิลเลียมก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าใครจะมาออกนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นรายการประมาณไหน เพราะว่าเราก็ไม่เคยดูเหมือนกัน เพิ่งดู EP นี้เป็นครั้งแรกนะคะ มา
เอสเนี่ย เขินวิลเลียมไหมเขินวิลเลียมไหม
เฮ้ย คำนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่พูด พี่อู๋เหรอ คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า
เชื่อก็ได้
เย้
สวัสดีครับผมวิลเลียมครับ
สวัสดีครับผมเอสครับ
หล่อมาก
ผมได้ดูที่เขาคัดมาใน TikTok ครับ ก็เห็นว่าเขาแบบถ้าดูไทยผิดกันบ้างอะไรก็แบบตื่นเต้นเหมือนกัน
เราก็ตื่นเต้นครับผมอยากรู้ว่าใครจะมาอยู่ข้างๆเราตอนนี้ เรามาเล่นเพื่อความสนุกไง เรามาแกล้งข้างๆ
ฟีลว่าหลังกำแพงแต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ร้องเพลงไง เออ คือให้มาทาย
หรือว่าใกล้มากกว่านั้นคือเคยเล่นซีรีส์ด้วยกันหรืออยู่ใน ThamePo หรือว่าอยู่ใน LYKN เลย
อุ้ยน่าสนใจ
น่าสนใจ
เออ
ตุ้ยเลโก้
เออ หรือแบบพี่เต
อ่ะพี่เอ้ยเออเป็นไปได้
เพิร์ธ
พี่ซันต้า
เออพฤหัสบดีชื่อเล่นไหม Thursday
ชื่อเล่นแกมมาก
ชื่อเล่น Thursday
Thursday คือวันเกิดหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับวันพฤหัสบดี
นี่ว่าวันเกิด
คือถ้าแค่วันเกิดวันพฤหัสบดี
Third เหรอ
มันไม่ควรจะเป็นคำใบ้ปะมันกว้าง
เกิดวันที่3ปะหรือเกิดเดือนสาม
หรือว่า วันพฤหัสมันมีคำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบอ่ะสมมติถ้าวันเสาร์จะเป็น Saturday คือ Saturn แบบพี่เจฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
พฤหัสคืออะไร
ก็ Thursday ไง ไม่ได้บอกพฤหัสนะ
โชว์บนดาวพฤหัสบดี
มนุษย์ต่างดาว
อ๋อ คือคำใบ้แรกคือ
พี่เอาใครมา
คำว่า Third
คน
หรือว่าสาม
คนหรือเปล่า
ปะ
โชว์
แล้วก็อันนี้คำที่สองคือคำว่าโชว์
ทำรายการนี้เหรอเขาทำโชว์ทุกวันพฤหัส
โชว์ performance ก็ได้ไหมโชว์แบบโชว์อะ
แบงค์
ฟังเสียง
สวัสดีครับ
ไม่ดัดเสียงเลยนะ
วิลเลี่ยมเอส
อะไรนะพูดอะไรอ่ะอะไรนะพูดอะไรอ่ะ
อะไรพูดอะไรอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
แล้วก็มีสื่ออืออีอะไรสักอย่างไอ้นี่คือคำพูดปะ
อะไร เป็นหุ่นยนต์ คือเมื่อกี้แบบไม่ได้ช่วยเลยนะ คำใบ้ที่สามอ่ะ
ผมว่ายังไงต้องเป็นศิลปินแน่ๆถ้าโชว์อะ
อ่ะ
พฤหัสบดีสีส้ม ปะ
สีส้ม
วงสีส้มหรือว่าคนที่มีสีประจำตัวเป็นสีส้มอะไรอย่างงี้ปะ
ใคร
เอาถึงถามยังไงเขาไม่รู้เหมือนกัน
วงสีส้ม
มันมีเสียงชื่ออึอึอะไรสักอย่างอะผมว่ามีความติดเล่นนะจากคำใบ้สาม
วงสีส้ม วงเกิดวันพฤหัสเหรอ ถึงวงสีส้มหรืออะไร
เจมีไนน์
แล้วมันเข้ากับพฤหัสกับโชว์ยังไง
อันนั้นตัดไปก่อนเพราะไม่ช่วย ตัดไปก่อน
เดาล้วน
มีใครใน LYKN เกิดวันพฤหัสไหม
ไอ้จริงๆก็จำไม่ได้
คิดว่าตุ้ย LYKN แล้วกัน
อ่า
เรารู้จักกันได้ยังไงครับ
เราทำงานด้วยกันมาก่อน
แปลว่าปัจจุบันไม่ได้ทำด้วยกันเหรอครับ
ๆฮะ
เจอบ้างแต่ว่าจะเจอนอกเวลางานมากกว่า
แก๊งเทมโปปะ
เดี๋ยวนะ โอเคผมรู้ละ
เก่งอยู่ละไหนลองบอกสิ
ผลงานล่าสุดของคุณคืออะไรครับ
เหมือนจะเป็น ละครหรือเปล่านะ
เพลงของคุณเนี่ย OST มีกี่เพลงครับ
OST เหรอ
คิดนานไปเปล่า
น่าจะมากกว่าสองเรื่องสามเรื่องได้
นี่
มากกว่าสอง
เราเคยเล่นเกมด้วยกันหรือเปล่าครับ
เราไม่เคยเล่นเกมด้วยกัน
คุณกำลังโกหกอยู่หรือเปล่าครับ
ตุ้ยก็มากกว่าสองนะตุ้ยก็ลองเยอะอยู่นะ
ผมพูดความจริงครับเอส
เอสด้วยอุ้ย
เรส
ไม่เรียกผมพี่เหรอครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
อุ้ยเกี่ยวกาศเลยช่วงนี้คุณมีแบบสะสมอะไรไหม
ไม่ค่อยนะเอาเงินไปเที่ยวหมดละ
เราเคยไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
เราเคยไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก
บ่อยมากเลยเหรอ
ไปเที่ยวบ่อยมาก
เขาเป็นนักร้องหรือนักแสดงครับ
ร้องก็ชอบแสดงก็ใช่
นะ
คุณมีอะไรอยากบอกพวกเราไหมครับ
เออเดี๋ยวไปว่ากันช่วงต่อไปละกัน
เออ คิดไม่ออกแต่ว่าผมรู้แล้วเป็นใคร ผมคิดว่าเป็นพี่ตุ้ย LYKN ในการพูดแบบสำเนียงเหรอ
เฮ้ย
เออชัดมากนะ
คือสำเนียง
คุ้นมากเลยอะ
แล้วก็ผมกลับไปที่คำที่สามที่แบบว่า เขาชอบมีเสียงอะไรเงี้ยหลุดอะไรแบบเนี้ยมาตลอดแบบผมคิดว่าเป็นพี่ตุ้ย LYKN แต่ว่าคุณคิดว่าเป็นใคร
แต่ว่าจังหวะการพูดอะคุ้นมากเลยอะ
พี่อู๋เหรอ
ถ้าเปิดเป็นตุ้ยจริงคือ
เฮ้ยเออเป็นไปได้
เรียมเก่ง
ใช่ไหม
เอาเป๋ละเดี๋ยวดู
มากนะ
แต่พี่อู๋เขาจะมาให้เราเหรอเขาเบอร์ใหญ่ขนาดนั้น
ตาทุกคนเป็น เฮ้ย
อุ๊ย
ไอ้จริงเป็นไปได้ทั้งสองคนเลยพี่ตุ้ย LYKN กับพี่อู๋สองคนนี้มีทรงมากเพราะ
เออพี่อู๋ก็ได้จริง
รู้สึกว่ามันดูเป็นแบบพี่อู๋สักอย่าง
คือถ้าเป็นฝั่งว่าฝั่งเอสก็จะเป็นพี่อู๋ไงแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งเรียมก็เออไลแคนก็ได้อยู่แกงไลแคน
หนึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเป็นพี่ต้าอู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจเขา แสดงเก่งหมายถึงว่าเขาสามารถเป็นคนอื่นได้
คือไม่รู้ไงว่าใคร
อ๋อ
คือเขาอาจจะแบบแกล้งพูดเป็นจังหวะนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเข้าใจไหม
เออใช่ไหมล่ะ อุ๊ยไอเลี่ยมเก่งว่ะ ตุ้ยจริงค่ะ ตุ้ยตัวจริง
เอสนี่ผมไม่ได้ข่าวมานะว่าคุณเป็นคนเป๊ะมากเลยใช่ไหมแบบว่า
มันเป๊ะมาก
โดนเป๊ะ
เวลาทำอะไรนี่คุณจะรู้ schedule เป็นอย่างดีอันนี้ผมได้ข่าวมา
เฮ้ย
แล้วก็คุณวิลเลียมเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณนี่ขี้แกล้งมากเลยนะวิลเลียมอย่างผมเนี่ยจะรู้เลยว่าวิลเลียมเนี่ยชอบแกล้งมากแต่ว่าคุณแพ้พี่เอสตลอดเลยนะใช่ไหมคุณวิลเลียม
ตลอดเลย
คุณเลี่ยมเขาเรียกคุณเลี่ยมนะไอ้นัทปะ
เฮ้ย
อ้าวพูดต่อพี่เอสนี่ เอ้ย
พี่เอส
วิลเลียมนี่เวลาลงรูปเนี่ย คุณไม่ค่อยชอบแต่งรูปเองคุณให้พี่เอสทำให้ตลอดรวมถึงหลายๆเรื่องคุณก็
เอาจริงๆคือสำเนียงมันก็ไอ้ตุ้ยอยู่นะ
ให้คนอื่น ทำให้ ใช่ไหมครับ
คือเมื่อกี้หลุด PS มา
อืม
แปลว่า
อืม
ตอนแรกเรียกเอสเอสอยู่
เอสเอส
<laughs> ไม่ทันแล้ว
กัน
เรื่องแต่งรูปอะของผมอะที่ผมให้ส่งให้คุณแต่งอะอันนี้เรื่องจริง
อืม อือฮึทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไม่แต่ว่าทุกอย่างที่พูดมาคือมันเป็นเรื่องที่อยู่ในเน็ตหมดเลยนะแบบ
อ่ะ ใช่
insight อะคุณรู้จักพวกผมเยอะมากกว่านี้ไหม
แบบ
คุณชอบเล่นลูกกระเดือกพี่นัทใช่ไหม
โหยมันแบบใครๆก็รู้
ใครๆก็รู้
ไม่รู้ เอสเนี่ย เขินวิลเลียมไหมเขินวิลเลียมไหม
อ่ะเรามาทรงสาววายแล้วตุ้ย
คือแบบบางทีชอบแกล้งเขินไม่รู้ว่าคุณเขินจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พูดต่อดิพูดต่อ
อ๋อ ผมบอกเลยว่าวิลเลียมเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าพี่เอสเนี่ยเจอ
พี่เอสอีกแล้ว
เอสบ่อยมาก
สรุปคุณเรียกผมว่าพี่หรือไม่เรียกผมว่าพี่วะตอนนี้
หลังจากที่บอก
ได้ข่าวมาว่าคุณเอสเนี่ยชอบงอนวิลเลียมเพราะว่าไม่ค่อยตอบแชทใช่ไหม
รู้
รู้เรื่องอยู่แล้ว
รู้ละรู้ละใครอะ
นี่
รู้เรื่องแล้ว
ผมบอกเลยว่าผู้จัดการคุณเนี่ยบอกผมมาเรื่องเนี้ย
แปลว่าคุณต้องสนิทกับผู้จัดการเหมือนกัน
ผู้จัดการคนเดียวว่ากันว่าได้ข่าว
โอ้โห กอดไหล่กอดคอ
เฮ้ยก่อนอะไรก่อนคอ
ไอ้ปอนเหรอ
ไม่ขำอะไรแต่คุณยังไม่ตอบผมเลยนะคุณเขินวิลเลียมหรือเปล่า
อ่ะวนกลับมา
เอ้ากลับมาคำถามนี้
เออ
อยากรู
แล้วทำไมคุณถึงถามคำถามนี้กับผมอะ
้ ผมได้ยินมา
จากใครครับ
ผมขออนุญาตไม่ตอบแล้วกัน
เฮ้ย
เออ
คำนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่พูด
ขอไม่บอกแหล่งข้อมูลนะคะ
พี่หยุดเลิกใคร
เอ้ย เอ้ย เออ
ใคร
เอ๊ะครับ คุณเคยบาดเจ็บในกองถ่ายใช่ไหมครับแล้ว
เอาจริงคือ
มีการเลือดตกยางออก
กินยาอมแม่เนี่ย
กินแล้วโหคุณใช่ไหมครับคุณเอสคุณเคยหกล้มแล้วก็แบบเลือดออกใช่ไหมในกอง
คือถ้าจะจับได้ก็ไม่แปลกว่าเออ
ใช่ครับ
นี้คุณไม่ต้องพูดมากก็ได้เพราะคุณปกติผมพูดเสียงดังนี่
ผมไม่ได้พูดเสียงดัง
ไหนบอกลอง beatbox ให้ฟังหน่อย
คุณจะรู้เลยนะถ้าผมบีบ
อ่ะรู้เลยนะ
เอ้ยลองดูสักหน่อยสักขอครั้งเดียวแบบ
ก็เป็นอยู่นะ
คุณรู้อย่างถ้าแบบตัดผมออกว่าแบบ
ก็เป็นอยู่นะ
เราเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เจอกันครั้งล่าสุด2 อาทิตย์ที่แล้ว
รู้เลย ลองพูดหลีกความเป็นตัวเองหน่อยได้ไหมอ่ะ
ผมหลีกสุดๆแล้วครับคุณวิลเลียม
คุณเลี่ยม
คุณเลี่ยม
มันมีคนเดียวที่พูดตอนนี้เอาคุณจะเผาอะไรพวกเราอีกไหมครับ
อ๋อผมไปรู้มาว่าคุณสองคนเนี่ยชอบตีกัน
ชอบตีกัน
ใช่
อ่าฮะ
สมมติอย่างวันเนี้ยถ้าวิลเลียมพูดชื่อหนึ่งเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเอสจะไม่พูดชื่อนั้นแน่นอนเอสตอบถูกแต่เลียมว่าตอบไม่ถูกหรอกมันซื่อบื้อมันซื่อบื้อ
จะเห็นไม่ตรงกัน
เอ้า
แต่อันนี้ทุกคนรู้นะ
เห็นไหมตีกันอีกแล้ว
อ่ะเฮ้ย
คุณเลี่ยมคุณเหมือนจะรู้นะว่าฉันเป็นใคร
เอาจริงผมรู้แล้วผมเป็นคุณเป็นใครอ่ะ
เอสพูดบ้างเอส
อะไร
พี่วิลเลียมเขาพูดเยอะแล้วเอส
พี่วิลเลียม
ใครเป็นพี่เขาเนี่ย
พี่
เราเคยไปกินข้าวด้วยกันในวันเกิดนี่
อืม
รู้เลยว่าแบบมุกตัวเองจะจางอ่ะก็เลยแบบเติมหนี้เข้าไปอ่ะ
ไอเลียมไอเลียม
พี่นัทผมว่า
เออไอ้นัทเว้ย
เฮ้ยนี่ต้าอูเองเพื่อนคุณไงเอสเพื่อน
พี่ว่าเขาพูดจริงปนหลอก
ผมอะคำตอบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าจะเชื่อพวกสำเนียงการพูดมากกว่า
แบบที่หลุดออก
เออ
ที่หลุดๆออกมาแบบว่า
มาแบบไอเลี่ยมอะไร
ไอเลี่ยมแบบไอคุณวิลเลียมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ TS บ้าง
คือถ้าเอาคำตอบแบบไม่ได้เลยหรอกต้องฟังสำเนียงเออ
S บ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีความติดเล่นแต่ก็ตอนนี้ลังเลอยู่สองชื่อสำหรับผมนะ
อือฮึ
ผมมี
ก็คือนัดกับตุ้ยเหรอ
ใช่
อือฮึ
นะพี่ตุ้ย
นี่ลังเลว่าน่าจะเป็นไม่นัดก็พี่อู๋
พี่นัทอะมีบางอย่างคิดอะไรไม่ออกจะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปก่อนแต่พี่ตุ้ยอะก็มีเหมือนกันที่ชอบพูดโอ้โหแบบจิ๊ดอ่ะอ่ะแล้วก็ beatbox พอประมาณ
คือถ้า beatbox คือรู้เลยว่าเป็นตุ้ยจบ
ซึ่งแอปจริงๆ beatbox เก่ง
แต่ไอ้ตุ้ยก็ชอบพูดแบบนี่อย่างเงี้ย
ไม่รู้ไมค์เปิดเสียงดังหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไมค์เปิดไม่ดังเนี่ยแล้วคุณพูดดังเนี่ยพี่ตุ้ยแน่นอนเขาเป็นคนเสียงดังแบบพูดมากเลยถ้าไม่มีเบรกเขาจะพูดต่อไปเรื่อย
ไม่ดัง แต่ที่ดังคือพอดังเพราะเสียงเขาไม่ได้ดังเพราะไม่
เราเอา choice ที่เราพูดมา3ชื่อใช่ไหมเอาไป match กับวันพฤหัสบดีกับโชว์ซิว่าใครเข้ากับคำใบ้เพราะว่าจริงๆคำใบ้อะ
แล้วพฤหัสเกี่ยวอะไรกับตุ้ย ตุ้ยเกิดวันพฤหัสเหรอ
ที่เป็นคำใบ้หนึ่งคำใบ้สองอะมันคือความจริงนั่นแหละ
คือโชว์เนี่ยพี่อูนัทพี่ตุ้ยเนี่ยสามคนเนี้ยที่ผมเลยวันพฤหัสบดี
คือโชว์เนี่ยเข้าแล้วแน่นอนแต่วันพฤหัสกับตุ้ยอะเป็นอะไรกัน
รู้ว่าเจอพี่อู แบบวัน
รู้ว่าเดือนที่แล้วอะแต่ว่าจำวันไม่ได้
บอกแล้วต้องเป็นวันตอนนี้ผมเอ็นนะพี่ตุ้ย คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า
เชื่อก็ได้ มันโดนหลอกอะจริงๆเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่แล้วแล้วโดนหลอกง่ายอยู่แล้ว
ดูบังคับอยู่นะ
อ่ะถ้าผมให้พี่ตุ้ยเลยแค่คุณได้ใครโฆษณาไปก่อน
นี่ตอบพี่อู๋แล้วกัน
พี่อูใช่ป่ะ
ด้วยความแบบว่าถามว่าคุณเคยวิลเลียมหรือเปล่าอะไรจริงๆแล้วนี่ว่าตุ้ยไม่ถามป่ะ
คือเขาอย่าลืมนะเขาเป็นแทบจะเป็นกัปตันนะเวลาแบบเราสองคนอ่ะจะมีคนคนหนึ่งที่อยู่ตลอดก็คือพี่ตุ้ย
แต่ปกติเขาไม่ถามป่ะ
ก็อันนี้อาจจะหลอกปะเพราะเขาก็เคยเจอพี่อู๋เหมือนกัน
ไม่เพราะว่าทุกอย่างที่พูดมาคือเขารู้หมดเลยว่าอะเรางอนกัน <laughs> อะไร
เราจะตีกันเลยจะตีกันเลย
ทุกคนรู้ค่ะ
คุณเชื่อใจผมไหม
เอาก็ตอบคำตอบสุดท้ายเป็นคำตอบคุณก็ได้
ผมนะแน่ใจนะหนึ่งสองสาม
อืม ตุ้ยไลแคนนะครับผม
ตุ้ยไลแคน
จบแล้วตุ้ย
เฮ้ย คำนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่พูด
นี่ว่าเขาพูดจริงปนหลอก
สำเนียงการพูดที่หลุดออกมาแบบว่า
มาแบบไอเลี่ยม
คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า
เชื่อก็ได้ตุ้ยไลแคนนะครับผม
ตุ้ยไรแคน เหนื่อยครับ
อะไรวะ โหโคตรเซ็งอ่ะ
ที่ผมมั่นใจเนี่ยเพราะว่าสำเนียงเขาออกเยอะ
อืม
คือสำเนียงการพูดแบบว่าคุณจะแบบจะ
จริงเหรอ
แบบใช่สำเนียงอะไรบางอย่างอ่ะมันจะมีแบบเฉพาะเจาะจง
คือผมได้โทรไปหาคุณนัทไรแค่เลยนะขอคำปรึกษา
ว่า
ผมชวนคุยแหละแต่ผมฟังเขาพูดแล้วผมก็เอามาพูดวันนี้
คุณนัดไลแคนนะวะสัน
อ๋อนี่ก็เลยเชื่อว่าเป็นนัด
นี่ ก็เลยคิดว่าเป็นนัดแค่เป็นนัด
แต่คุณโกหกผมไง
เอาผมขอโทษเอาผมขอโทษ คำใบ้แรกของผมคือพฤหัสบดีก็คือผมชอบสีส้มก็เลยเป็นคำว่าพฤหัสบดีสีส้มอะไรอย่างนี้โชว์นี่ผมชอบ
อ๋อ
เออ
แต่งตัวแบบโชว์อะไรอย่างนี้
ชอบเปิด
เปิด
เอาเหรอ
อ๋อไหนดูดิ
กระดุมอะไรอย่างนี้
นึกว่าโชว์แบบ performance อะ
อันนี้เราก็เปิดถ้าเปิดก็เปิดได้นี่
ไอโชว์เนี่ยเหมือนเราเป๋ไปเลยแหละเพราะว่าเราคิดว่าโชว์แบบโชว์ perform
เอ อ
เออ
ใช่
อืม
แต่คิดไม่ออกว่าจะเรียกว่าอะไรดีเพราะว่าแบบนี่ว่าเป็นคนใช้สรรพนามเรียกคนค่อนข้างเยอะอย่างนี้ก็เรียกแบบหลายอย่างมากไอเลี่ยมวิลเลียม
ต้องเรียกมึงดูหลัง
มันคำหยาบไงไม่งั้นผมจัดไปแล้วคุณ
อ๋อโอเค โห
<laughs> อย่าเล่นแล้วเล่นแต่ผมพยายามจี้คุณแบบว่าเฮ้ยแบบถามนู่นถามนี่ให้แบบเพราะคิดว่าแบบถ้าสมมติต้องมาเลือกกันอ่ะจะได้ตีกัน อันนี้เป็นแผนเทคนิคที่วางมาแต่ผมได้ข่าวมาว่าคุณเป็นคนที่เป๊ะมากสมมติ
อืมอ๋อ
ได้ข่าวมา
คุณมีงานกับวิลเลียมเนี่ย
อืม
คือพี่เอสเนี่ยจะรู้หมดอันนี้พูดแบบกลางๆนะคือเขาเป็นคนไม่รู้อะไรเลย
เธอวงในค่ะตุ้ย
อันนี้กลางยัง
อันนี้กลางๆมากแบบไม่มีส่วนตัวคือเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย
อันนี้กลางใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่รู้อะไรเลยจริงๆคือเหมือนเวลาวิลเลียมมีอะไรก็จะถามอันนี้ผมรู้มาจากวงใน
ถูกใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเคยลองที่จะแบบเป็นสายชิลแล้วมันไม่รอดหมายถึงว่าแบบออกไปแล้วแบบเออมันแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าชอบเป็นคนวางแผนแล้วยิ่งเป็นเรื่องงานอะถ้าไปงานเนี้ยอยากรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างจะได้แบบเตรียมตัวบางทีเราต้องสัมภาษณ์บางทีเราต้อง
มันงง ดูสคริปต์ก่อน
เออมี sequence หรืออะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าแบบต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างถ้าแบบอะอยากไป fansign อย่างเงี้ยตัดเล็บหรืออะไรเงี้ยเออ
มันก็ต้องแบบนิดนึง
ใช่ซึ่งอะอย่างแบบเรื่องตารางงานอะก็มิลลี่ไม่รู้จริง แต่ว่า
เข้าใจเลย
คือบางทีแบบเดินเข้ามาอย่างเงี้ยคนถามว่าเอ้ยพรุ่งนี้ LYKN บินไปกี่โมงนะ
ยังไม่ร้อง
วิลเลียมบอกมีบินด้วยเหรอนี่ประโยคประจำ
นี่ นี่ตอบเลย6 โมงเช้าครับ
เหมือนโดนกดจริงเลยตอนเนี้ย คือผมจะรู้แบบวันต่อวัน
วันต่อวันบางทีก็ไม่รู้ <laughs> ต่อวันวันนี้ก็ไม่รู้คุณจักรวัฒน์แก้วพันพงศ์คุณอย่าทำอย่างนี้ถ้าคุยเบสจะพยายามแบบคิดว่าถ้าพี่ตาอู่จะคุยพี่จะพูดเรื่องอะไร
เอ้ยแต่ว่าคุณรู้ insight ที่ผมคุยกับพี่อู๋เยอะเยอะอยู่นะคุณโทรไปหาพี่อู๋มาปะเนี่ย
ไม่ได้โทรไปถาม
อ๋อโอเค
ส่อง TikTok
<laughs> อ๋อโอเค
ทำกันบ้างแต่อันนี้เขวไหมผมว่าอันนี้ไม่แบบดอกหลักนะ
เออเอออยากรู้ไหมเพราะว่านี่คือเคยคุยกับพี่อู๋เรื่องนี้
ใช่เพราะตอนนั้นอ่ะไปกินข้าวกันนั่นแหละที่มีพี่ตาอู่อยู่ด้วย
ว่าแล้ว
อ๋อแล้ว
แอบฟัง
แล้วพี่อู๋แซวพี่ใช่ไหมอืม
ว่าแล้ว
เก็บรายละเอียดอยู่นะ
เราเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นอยู่แล้ว
เก่งมากตุ้ย
เป๋เลยเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้คนรู้ไม่เยอะ
ใช่ไหมแปลว่าเขินจริง
เออ เออหมายถึงว่า
เออ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าช่วงถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็เป็นกัน
อ๋
เราเป็นตัวละคร
บ้าง
อ
ไง
อ๋อ
โปโปไม่ใช่พีเอสโป
เขาชอบเป็นสตีฟเคยดูใน TikTok ป่ะ Your Friend Steve อ่ะ
ก็คือที่ไหนมีเรียกเอสเนี่ยอาจจะมี
ก็มีตุ้ย
มีตุ้ย
ตุ้ยอยู่ด้านหลังได้
คือตุ้ยเป็นหนุ่มวายอยู่แล้วไง
แต่ผมอยู่กับคุณบ่อยมากนะสองคนนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ผมแบบ คือทุกครั้งเวลามีถ่ายรูปเงี้ยปุ๊บเลื่อนไปไอ้ตุ้ยมาข้างหลังรูปนะก็จะเป็น
เฮ้ยแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่พี่กับวิลเลียมนะพี่เมื่อวานพี่เซลฟี่กับฮงตุ้ยก็อยู่ข้างหลัง
อ๋ออาจจะเป็นการสอดรู้สอดเห็น
เอ้าข้างหลังเป็นตุ้ย อีกแล้ว
อีกแล้ว
สอดรู้สอดเห็น all the time
โอ้โห โดนหนักอันนี้โดนหนักเลย
ก็ขอบคุณคุณตุ้ยด้วยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้พวกเรานะครับก็รู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
คุณตุ้ย
ขอบคุณมากนะครับน้องจักรพัฒน์แก้วพันวงศ์
ไม่ชินเลยเวลาพูดกันแบบสุภาพสุภาพเนี่ย
formal ไง formal ต้อง formal นิดนึง formal
เอา formal นิดนึง
อ๋อโอเค
อ๋อเป็นการเป็นงานโอเคเข้าใจ
ครับก็ขอบคุณ วิลเลียมและพีเอสมากเลยนะครับที่
ครับผม
ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะแล้วก็ให้ผมเป็นแขกรับเชิญก็มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในไตรมาสต่อไปต่อไปเป็นช่วงขายของนะครับหรือช่วงฝากผลงานนั่นเอง
ครับ ครับผม
ก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีก
ตุ้ยเข้ามาเป็นแขกเชิญหรือว่าเป็นพิธีกรก่อน
3 คนด้วยที่ไม่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ Tempo Heart That Skips a Beat นะครับผมที่เพิ่งจบไปนะครับสามารถไปดูรีรันนะครับย้อนหลังได้
ย้อนหลังนะได้ที่ Netflix ครับผมนะครับ
ครับผม
ก็สามารถดูได้เลยตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 13 นะครับก็ฝากด้วยครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ Netflix เลยครับ
ครับผมแล้วก็ฝาก
ใช่ Love Out Loud Fan Fest 2025 Love Mosphere นะครับผมเราสองคนนะครับจะไปโชว์กันนะครับผมก็วันที่ 17-18 พฤษภาคมนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับว่าพวกเราสองคนจะทำโชว์อะไรกันไปกันบ้างครับ
ทำโชว์มายังไงใช่ครับ ครับผมฝากด้วยครับผม
อย่าแย่งกันพูดค่ะ
ครับก็ฝาก LYKN นะครับแล้วก็ผมกำลังจะมีซีรีส์กับพี่เตนิวนะครับชื่อเรื่องหมาเห่าเครื่องบินนะครับก็เดี๋ยวใกล้จะเปิดกล้องแล้วฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็
เฮ้ย จริงปะเนี่ย อันนี้คือจริงจังยัง
OST ของผมทั้ง2เพลงนะครับผมเพลงแค่จากนี้ไปแล้วไม่ปล่อยมือแล้วก็ไม่ใช่บังเอิญนะครับฝากติดตามด้วยครับ
Guess Who รู้ไหมใครเอ่ย
ไม่รู้หรอก ตอบไม่ถูกหรอก
รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้หรอก
รู้อยู่แล้วก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Guess Who รู้ไหมใครเอ่ย EP 17 นะคะเป็น EP ของ WilliamEst นั่นเองเนาะ ก็สนุกมากๆแล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นโอกาสดีๆที่ขอบคุณทางผู้จัดทางโปรดิวเซอร์ทางทุกทีมทุกฝ่ายที่ว่าทำให้ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นตอนของ WilliamEst นะคะก็ขอบคุณตุ้ยด้วยที่มาเป็นหลังกำแพงให้ WilliamEst นะคะ คือตอนแรกก็ว่ายากอยู่แต่ว่าพอดูๆไปก็รู้สึกว่าแบบตุ้ยมันออกเลยอะมันออกเลยว่าเป็นตุ้ยจริงๆถึงจะรู้ว่าเป็นตุ้ยแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยการดำเนินรายการหรือว่าการพูดคุยอะไรเงี้ยคือมัน smooth มันแบบมันไม่ได้มีอะไรที่แบบติดขัดขอบคุณคุณจักรพัฒน์ขอบคุณคุณสุภาแล้วก็ขอบคุณคุณเชียร์ทรด้วยนะคะที่มาออกรายการในวันนี้นะคะ enjoy มากจริงๆก็ เอาเป็นว่าคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมีมาแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงแต่ว่าก็จะรอกันนิดนึงเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Guess Who รู้ไหมใครเอ่ยของ WilliamEst นะคะคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย